เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาสาธิตอะไรมุมิน
สาธิตปอดครับ
สาธิตปอดหรือสาธิตการทำงานของปอดนะคะ และผลของบุหรี่ที่มีต่อปอด แต่ก่อนอื่นมาดูวัตถุประสงค์เลยเอาวัตถุประสงค์อะไรบ้างมังกรเพื่อเปรียบเทียบอะไรคะลูก
เพื่อเปรียบเทียบการทำงานของปอดของคนปกติและผลของการสูบบุหรี่ที่ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับปอด
เพื่อเปรียบเทียบการทำงานของปอดของคนปกติ และผลของคนที่สูบบุหรี่ที่ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับปอดนะคะ เนี่ยวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างลูก มีอะไรบ้างอุปกรณ์มีหลอดมีเทปใสนะคะ แล้วก็มีอะไรลูกลูกโป่งนะคะ และอีกตัวหนึ่งคืออะไรเขาเรียกว่าอะไร
ที่สูบลม
ที่สูบลมเก่งมากนะคะนักเรียน ปอดของคนเราเวลาหายใจเข้าไปเราจะได้รับแก๊สอะไรเข้าไปลูก
ออกซิเจน
อ๋อออกซิเจน แล้วเวลาเราหายใจเข้าไปกระบังลมเป็นยังไง
เพิ่มขึ้น
เป็นยังไงยกตัวสูงขึ้นใช่ไหมดังนั้นลองหายใจเข้าดูสิ ตรงหน้าอกของเรามันจะยกสูงขึ้นใช่ไหมคะ เวลาที่เราหายใจออกเป็นยังไงกระบังลมหด ตัวลงนะคะ นี่คือกระบวนการทำงานของระบบหายใจนะคะ แล้วก็ปอดของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าบุหรี่เป็นยังไงบ้างกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งบอกว่าได้สารเคมีในบุหรี่นะคะ กลุ่มที่หนึ่งได้สารเคมีในบุหรี่ บุหรี่ดูผิวเผินแล้วมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ตัวกรอง ตัวกรองมีอะไรเป็นส่วนประกอบลูก ทาใช่ไหมคะ มีทาหรือเขาเรียกว่าน้ำมันดินใช่ไหมคะลูก มันจะอยู่ตรงตัวกรองของบุหรี่ ส่วนตัวกระดาษจะอยู่ ม้วนรอบๆนะคะ บุหรี่แล้วข้างในคืออะไรลูก
ใบยาสูบ
ข้างในคือใบยาสูบนะคะ ใบยาสูบเนี่ยจะผ่านกระบวนการทางเคมีนะคะต่างๆ แล้วก็เพิ่มสารต่างๆด้วยนะคะกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองได้เกี่ยวกับอะไรคะลูก เกี่ยวกับอะไร องค์ประกอบทางเคมีของบุหรี่องค์ประกอบทางเคมีของบุหรี่มีอะไรบ้างตอบดังๆ
นิโคติน
มีนิโคตินมีอะไรอีก
ไนโต
ไนโตรซามีนสามคืออะซิตัลดีไฮด์สี่คือเบนซีนนะคะ มาดูกันว่านิโคตินเนี่ยเป็นสารเสพติดไหม เป็นสารเสพติดนะลูก การที่เราสูบบุหรี่แล้วเราอยากสูบอีกนะหมายความว่าเราเริ่มติดนิโคตินแล้วนะคะ นิโคตินอ่ะมันเป็นสารเสพติด เวลาตื่นเช้ามาทำไมเรารู้สึกว่าเราอยากสูบบุหรี่นั่นคือเราเริ่มเส ติดละเราเสพติดนิโคตินแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเธอติดบุหรี่นะ แต่เธอเริ่มติดอะไรลูกนิโคตินนะคะ ซึ่งเป็นสารเสพติด ดังนั้นสังเกตตัวเองนะคะ ถ้าเป็นไปได้ยุ่งเกี่ยวควรยุ่งเกี่ยวไหมไม่นะคะ เพราะเป็นสารเสพติดนะคะ แล้วไนโตรซามีนเนี่ยเขาบอกว่าจะส่งผลต่อระบบสืบพันธุ์ผู้หญิงที่สูบบุหรี่จะทำให้มีลูกยากนะคะ หรือว่ามดลูกมันฝ่อผู้ชายเหมือนกันก็อาจจะทำให้เป็นหมันได้นะคะ แล้วก็4อะซิตัลดีไฮด์เขาบอกว่ามันจะทำให้ก่อการอะไรลูกคลายเคืองและคลายเคืองต่อระบบหายใจของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เบนซีนเนี่ยเบนซีนเป็นยังไงจะลดจำนวนเม็ดเลือดแดงนะคะ แล้วก็เป็นสารก่อมะเร็งนะคะ ดังนั้นบุหรี่อันตรายมากไหมคะ อันตรายมากนะคะ เอากลุ่มต่อไปได้เกี่ยวกับอะไรคะลูก กลุ่มต่อไปได้เกี่ยวกับอะไร ได้เกี่ยวกับอะไรคะลูก กลุ่มสุดท้าย ยังเหลือ กลุ่มนี้เขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อสูบบุหรี่นะคะมังกรใส่ลงไปลูก เมื่อเราสูบบุหรี่แล้วจะเป็นยังไง ฝั่งนี้ สูบบุหรี่แล้วเป็นยังไงลูก ควันบุหรี่จะเข้าไปสู่ร่างกายทำให้เซลล์ขนเป็นยังไงลูก ในหลอดลมถูกทำลายนะคะ แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์จะไปแย่งออกซิเจนในเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะทำให้ออกซิเจนในเลือดลดลงสังเกตไหมคนที่สูบบุหรี่จะทำให้รู้สึกว่าผิวคล้ำหน้าตาไม่สดชื่นสดใสปากดำสังเกตไหมคะ70%ของทาในควันบุหรี่เนี่ยจะสะสมอยู่ในปอดทำให้ปอดมีสีดำนะคะ เรารู้ไหมว่าปอดเรามีสีดำไม่รู้แต่ว่าให้เรารู้ไว้ว่าเราสูบทาเข้าไปเยอะๆมันจะทำให้ปอดของเรามีสีดำนะคะอันนิโคตินจะเข้าถึงสมองภายในเวลา 10 วินาทีนะคะ จะเพิ่มระดับโดพามีนนะคะ เป็นสารสื่อประสาททำให้เรารู้สึก
ความเสียหายของปอดที่ผู้สูบบุหรี่ฝั่งนี้นะครับ
ผู้ที่สูบบุหรี่จะมีผลดังนี้ครับ มีมะเร็งปอดครับ
มีโรคอะไรครับ
มะเร็งปอดครับ
มะเร็งปอด อะไรอีกครับ
รอกูด้วยดิ
วัณโรค
วัณโรค ถุงลมโป่งพอง
ถุงลมโป่งพองแล้วอะไรอีกครับ
และภูมิแพ้ครับ
และภูมิแพ้ครับ โอเค อันนี้เป็นฝั่งของปอดที่เป็นยังไงลูก
เป็นปอดคนที่ดูดบุหรี่ครับ
มันเป็นยังไงคะ
เป็นไม่ดีครับ
ไม่ดียืดหยุ่นมากหรือน้อยคะลูก
น้อยครับ
ยืดหยุ่นน้อยนะคะโอเค อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวผมจะมาสาธิตอันที่ไม่ดูดบุหรี่นะครับ